สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนู แกงแคครับ แกงแคทางเหนือนะครับ แกงแคไก่นะครับ ไก่นะครับ นี่ก็เป็นผักครับ ผัก ต่างๆนานาครับ หลายชนิด
อืม ลูกคน
มี ดอกข่าด้วยนะครับ
นี่ลูก
ดอกข่าใบ ชะพู มีลูกโดด พริกสดนะครับ ลูกโดด แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นห้องไงวะนี่
โอเค
ผักแคครับ
โอเค
ดอกแคนะครับ ดอกแค มีดอกแคด้วย แล้วก็ชะอมนะครับ มีชะอม
ผักเหลือ
สมุนไพรครับ ทั้งนั้นครับ หลายๆอย่างครับ รวมกันอยู่ในนี้นะครับ เป็นแกงแคทางเหนือ ใบมะกรูด
ผักเบียร์
นี่เป็นใบมะกรูดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ใบก็ตีแม่แกมา
ผักแขอันผักเพชร
ผักเพชร
ผักเผ็ดนะครับ มีใบผักเผ็ดด้วย
แล้วก็ผัก ใบผักเบียร์
แล้วก็มีใบจันด้วยครับ มีใบจัน มีผักเผือกล่ะแม่
ผักเบียร์
ผัก ใบยังก็
เมื่อไหร่
ใบมันเนี่ยมันยังก็
ใบมะเนือมะเนีย
เออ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 
มะเนือนะครับ
ต้องเอาไปใบ
ยังมาเอามันผักแข็ง
นี่ครับ
ก่อนจับละเอา
เป็น เมนูสมุนไพรครับ หลายอย่างครับ ผสมผสานกันครับ สมุนไพรแถวรั้วบ้านนะครับ รอบบ้านครับ หาเก็บเอาครับ
ทำตังก้นคุดเลยเลย
ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะครับ ที่เราจะเอาทำนะครับ
ทำไปเลย
พริกแกง
เลย
ก็จะมี พริกแห้งอ่า เกลือ หอมแดงกะทิข่ากระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็ข่าแล้วก็ขมิ้น ตะไคร้นะครับ เครื่อง อันนี้จะเป็นเครื่องที่ตำเป็นพริกแกงนะครับ เราจะไปตำครับตำรวมกัน แล้วมีเม็ด มะแขวนนะครับ มะแขวนทางเหนือนะครับ แล้วก็ขาดไปอีกอย่างนะครับ
แบบนี้
เม็ดผักชีครับ มีเม็ดผักชีด้วยนะครับ เม็ดผักชี ใส่ลงไปครับ เม็ดผักชี อ่า โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอาพริก เอาเครื่องทั้งหมดนี้ครับ เครื่องพริกแกง เอาไปตำก่อนครับ เราจะเอาเครื่องทั้งหมดนะครับ ใส่ไปในครกเลยครับ แต่มีตะไคร้ที่เราทุบ เราจะใส่ทีหลังนะครับ
เนี่ยจังหวะอัน
ใส่ตอน
นี้
ไปเอาไก่เข้าไปผัดนะครับ ผัดกับพริก ทั้งหมดนี้เราจะเอาลงไปตำก่อนนะครับ นี่ครับ ลงไปตำเลยครับ
โอ้ย
ใส่ทั้งหมดลงไปในครกครับ
ได้
แล้วก็เราจะ
เอาดอกเขา
ตำครับ
มันถามเลย อืม
ตอนนี้ก็ ตำพริกละเอียดแล้วนะครับ ครับต่อไปก็ เราจะมา ลงมือทำกันเลยครับ พริกก็ตำเสร็จแล้วครับ ไก่ผักอะไรเตรียมเรียบร้อยครับ
พวกมัน
ต่อไปก็ ขั้นตอนแรกก็จะผัดก่อนนะครับผัดไก่กับพริกก่อน
มันจะตั้ง
ไก่กับพริกก่อนนะครับ ติดแก๊สเลยครับ ติดแก๊สเลยครับ
โอ้
น้ำมันใส่ลงไปครับ
ยกมา
นะครับน้ำมันใส่ลงครับ ตอนแรกเราจะ ผัดพริกกับไก่ก่อนนะครับ ผัดให้หอมก่อนครับ นะครับเรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะผัดพริกกับ ไก่ก่อนนะครับ พริกที่เราตำลงไปครับ ลงไปผัดก่อนครับให้หอมครับ ผัดพริกให้หอมครับ ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรครับ พริกเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่ไก่ไปเลยครับ ไก่ครับลงไปเลยครับ
เนี่ยเนี่ย
ไก่ลงไปผัด กับพริกครับ
หัวหอม
แล้วก็จะใส่น้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกลงไปแล้วครับ
หัวแล้ว เราปีมัน
ใส่น้ำล้างครกไปเลยครับตุ๋นไว้ประมาณสิบนาทีเราค่อยมาใส่ผักนะครับ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะช้อนฟองออกนะครับ ฟองเยอะครับ ฟองออก ตักฟองมันออกครับ
โอ้หน้ามันย้ายอยู่มันได้ไปอย่างอย่างนะ
ตอนนี้ ผ่านมาประมาณ สิบนาทีครับ
อืม
เราก็จะใส่ผักไปเลยครับ ผักสมุนไพรทั้งต่างๆนานาครับที่เก็บ ตามรั้วบ้าน
ว่าหาไม่ใช่เหรอ
ใส่ลงไปครับ สมุนไพรครับ
จริงๆนะจริง
มันก็จะล้นหม้อครับเดี๋ยวอีกแป๊บมันก็จะยุบตัวลงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบตัวลงไปนะครับ ใส่ไปหมดเลยครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ผักไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบตัวนะครับ เราก็จะ กดมันลงไปครับ เป็นผักสมุนไพรนะครับ ทางบ้าน ตามรั้วบ้าน
จำขาดคืออะไร
รู้สึกว่า น้ำมันจะน้อยไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราอาจจะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำ รอดู ผัก มันยุบตัวก่อนนะครับ ครับเราก็จะเติมน้ำไปครับ ยีเคยกินหรือเปล่า
อืม
แกงแคไก่ เคยกินไหม
เคยเคย
เคยแล้วเหรอ
อืม
ไม่รอกินฝีมือพี่กันเหรอ
อืมพี่ลองกินฝีมือพี่นะ
หลังจากนี้ก็รอไปอีกประมาณ ห้านาทีครับรอให้ผักสุก ครับตอนนี้ก็หอมกลิ่นสมุนไพรมากครับ สุดยอดเลยครับ กลิ่นสมุนไพรบ้านๆ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับไม่นิดหน่อยแล้วครับเยอะเลยครับ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เสียงรบกวนครับไม่เป็นไรครับ แกงแคนะครับสูตรครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งครับ แกงแคไก่ อาหารทางเหนืออีกแล้วครับวันนี้ ครับตอนนี้ ผักต่างๆนานาก็ สุกแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันครับ ก่อนจะปรุงเราก็จะชิมดูก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ชิมดูก่อนครับ เราก็จะปรุงรสเลยนะครับ ใส่ผงนัวลงไปครับผงชูรสครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะครับ แล้วก็ ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็น้ำปลาครับ น้ำปลา เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ คนครับ ตอนนี้ผัก ของเราก็ สุกหมดแล้วนะครับ ไก่ก็สุกแล้วผักก็สุกแล้วนะครับ ปรุงรสให้ได้รสชาติที่เราชอบนะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนนะครับก็ปรุงได้ตามใจเลยครับ จะใส่ จะหวานจะเค็มจะเผ็ด เราก็ใส่ไปตามความชอบของเราครับ ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะครับ เราก็จะ ปิดแก๊สเลยครับ สุกหมดแล้วครับทุกอย่างครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ชิมรสชาติดูอีกทีครับ แกงแคไก่สูตรบ้านๆครับ อือหือ สุดยอดปลายเป้าครับ โอ้โห อร่อยมากครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ รสชาติได้แล้วนะครับ สุดยอด สุดยอดสมการรอคอยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ แกงแคไก่ สูตรบ้านๆนะครับ ครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องครัวสบายสไตล์บ้านทุ่งด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ